เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี้อยู่ในเกม South Park The Stick of Truth ใน part ที่ 13 กันแล้วนะครับนี่จะมาคลินิกทำแท้งกันนะเพื่อมาหากันว่าใครกันแน่นะที่เป็นคนตีสองหน้า อย่างแรกเลยครับคือผมย้อนดูคลิปตัวเองคลิปที่แล้วมามันมีคนอยู่ในนี้
Breaking and entering. That was awesome!
โอเคจัดมาครับ เหมือนจะมีเรื่องกันนะสำหรับเด็กผู้หญิงก็เลยให้เรามาช่วยนะไปครับเรามาเข้าคลินิกทำแท้งไม่ได้มาทำแท้งกับผู้ชายครับ โอเค นี่ไง มาแล้ว คนไข้เท่านั้นโอเค
Hi, here for an abortion? It's okay, don't be scared.
มาทำแท้งหรือเปล่าครับ
The first one's always the scariest.
ไม่ต้อง ห่วง ครั้งแรกน่ากลัวเสมอ
Take room A, second door to your left.
เข้า ห้อง A ห้อง ทาง ห้องทาง ซ้ายห้องที่สองทางซ้าย
I'm sorry, your little
Guess I'm staying out here. I'll be with you in spirit.
ขอโทษ แต่ว่าเพื่อนคุณต้องรออยู่ข้างนอก อันนี้เขาเชื่อว่าเราเป็นผู้หญิงเหรอ
Access restricted to physicians only.
โอ้มีแต่พวกหมอเท่านั้นครับ หาวิธีปลอมตัวเองเป็นหมอ เฮ้ย Poison Grenade อาวุธออกอยู่นี่ครับหามั่วเลยครับ ตีหกคนนะอันนี้ตี101แต่เก้า เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับติดพิษเหรอ มาครับใช้เลย จัดไปครับเราเสริมพิษให้เขาอีก อุ้ยได้4 PP จัดมาครับเราจะไม่ใช้ก็คงจะไม่ได้ครับ นี่ยามแล้วห้อง A เนี่ย ไป
Hi, I'm Dr.
สวัสดีครับผม
Poolover.
ดรพูลเลเวอร์
Get on up in the chair and this won't take long at all.
ขึ้นไปบนเก้าอี้เลยครับใช้เวลานิดเดียว
Hey, little young to be having an abortion, aren't we?
เอ่อ คุณ เด็กไปหรือเปล่าที่จะ ทำแท้งเนี่ย
It's okay. We have a booster seat.
ไม่เป็นไรเรามีที่นั่งสำรองให้
All right, just sit back and relax.
เอาเดี๋ยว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 
We'll get that funk trash taken right out of you.
แค่นั่งแล้ว ใจเย็นๆเดี๋ยวอยากจะออกจากชีวิตคุณอ้อ
Here we go.
อ่า ยา โอ้ my god มึงดูถามกูปะเนี่ย
What the? Wow, never seen that before.
โอ้ ไม่เคยเกิดอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
You burned out the vacuum. I'm gonna have to get this thing fixed.
คุณทำให้เครื่องดูดนี่พังเลยเหรอ
Be back in a minute.
เดี๋ยวกลับมาครับ โอ้เสียวเลย <laughs> โอ้ my god อ๋ออะไรนะ อ๋อ surgical glove อ๋อพูดถึงชุดก็ได้ชุดเลย เยี่ยมครับเยี่ยม เปลี่ยนชุดก่อนนะครับเรา ไฟเอาฟีตัส เด็กเด็กเล็ก เด็กแบบ ยังไม่เกิดอะฟีตัสใช่ป่าวะผมจำถูกป่าวะ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับไปครับ
Access granted. Thank you, Doctor.
ง่ายครับคุณหมอ เราหลอกกันง่ายจริงๆครับ search the สองไม่ search ครับเรา เมื่อเรารู้ quest เราต้องทิ้งไว้ก่อนนะ นี่ไง แต่เพื่อมันเข้า cutscene มานี้ลำบากนะครับเสียของนี่ไงเข้า cutscene เลยไง
Ah! Ah, damn it!
โอ้ยเอ้า
Oh, it's you!
เว้ยเลยโอ้เธอเอง
Thank God!
เห็นไหม
Something strange is going on here.
มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่
PTA reviewed that tape you got us.
พีเจบอกว่าเทป
The Taco Bell has something called a Plan B.
มัน ทาโก้เบลมันมีแผน B
They've been here looking through these records, but
มันพยายาม หา
why would they be interested in the gynecological files of the women of South Park?
พวกนี้แหละ ข้อมูล เก่าๆแล้วมัน ต้องมาหาข้อมูล
I'm afraid now you know too much.
ของผู้หญิงที่ South Park ด้วย ผม เกรงว่าคุณจะรู้เยอะ
We have two more asking a lot of questions.
เกินไป เราเจอคนสอง คนที่ต้องถูกสอบสวน
Deal with them quietly. We can't let anyone find out what we were doing there.
จัดการ มันเงียบๆอย่าให้ใครรู้ อย่ายิง
Before you kill us, tell us why.
ก่อนที่ จะยิงพวกเราบอก
Why is Taco Bell taking the records of women's vaginas in South Park?
ก่อนว่า ทำไมทาโก้เบลต้อง เอา ข้อมูลเกี่ยวกับ
I'm picking up some hot readings on the Peggy.
เรื่อง ของอวัยวะเพศหญิง
Tell us, what do women's vaginas and Doritos Locos Tacos have in common?
บอก พวกเราสิ ทำอะไรกับอวัยวะ เพศหญิงและโดริโตสโลคอส
Peggy is going crazy. Oh, shit!
เว้ยเลย
There's an outbreak here!
มีการระบาดที่นี่
We have contamination in Sector 7!
มันมีการ ติดเชื้อติดพิษอยู่ที่ Sector 7
All units to Sector 7 now! Secure the entire building! Put that woman in restraints!
ปิดอะไรฮะจับผู้หญิงคนนั้นไว้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What's going on? Taco Bell security. Your clinic is infected with a Nazi zombie virus.
เป็นการแนวป้องกันของคากาโรทา โกเบลคลินิกของคุณถูกเชื้อซอมบี้
Nazi zombies? That's ridiculous!
อะไร ซอมบี้เหรอ
And bigoted. I happen to be German.
พูดเกินไป หรือเปล่า
He's one of them?
นี่ไม่ใช่ เยอรมันนะเว้ย พวกเขาเป็นอ้าวไม่ยิงทิ้ง เลย
Tell people what you saw here today.
บอกโลกรู้
Let's go.
ว่านายเห็นอะไร ที่นี่
Quarantine the place.
เอ้าแล้วนี่ไปไหนล่ะ Watch out dude a bunch of soldiers just walk clinic with fire โอเค โอ้ยมันไอพวกนี้มันก็เก่งเหมือนกันนะ คือมันเป็นเด็กกันจริงเปล่าวะมันเก่งกันมากนะ แป๊บ โอเค อุ้ย
There's something crawling under the floor, sir!
มีอะไรอยู่ด้านล่างครับท่าน
I've got him!
ตรงนี้ครับโอ้โอ้ขอบคุณครับยิงทิ้งให้เลย
Where are they?
เฮ้ยอะไรอ่ะเด็กเหรอ อุ้ย อย่าอย่าอย่า โนมยังติดเชื้อครับทุกคนคิดดู
There, open fire!
ตรงนี้ยิงเลยเรียบร้อย ขนาดนมยังติดเชื้อซอมบี้อ่ะ มันระบาด ใหญ่จริงนะครับ
You hit anything in there?
นี่อะไรข้างล่างไหม โอเค ระเบิดขนาดนี้ไม่ได้ยินได้ไงเนี่ย เดี๋ยวลุง ลุงแม่งแผนเดียวกับเราเลย ลุง ลุงแม่งแบบ อะไรวะเนี่ย ไม่อยากไม่อยากเล่นแรงมากเลยครับเพราะว่าเรียกว่าอะไร เดี๋ยวพอเราโกงเกินใช่ไหมศัตรูแม่งไงนี่ครับศัตรูแม่งไม่ได้ทำอะไรเราเลยครับ เฮ้ย ควรลองนี่ไหมคือผมเคยเปิด setting ไปรอบหนึ่งนะ มีนี่ไว้ทุกคน นี่ความยากเพิ่มเลยแล้วกัน มันจะยากมันจะยากเข้าไปทุกคนกลัวว่ะ จะตายไหมเนี่ย คือถ้าผมสู้ไม่ได้นี่ผมกลับเลยนะกลับความยากเลยนะ เงียบ
Nobody move!
อย่าไปขยับเออเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
Oh, <laughs> what's going on? I'm just here for an operation.
แค่จะมาทำแท้ง
<laughs>
เออ
Oh, there you are, doctor.
เอาคุณหมอ
I'm ready when you are.
ฉันพร้อม ค่ะ
Is this going to hurt, Doctor T?
เจ็บไหมคะหมอ
There's something fishy going on here.
มีอะไร แปลก
I think they might be Nazi zombies.
ๆมันอาจจะเป็นนาซีซอมบี้เองก็ได้
We'll see if you're a real doctor. Give her an abortion.
ดูซิเป็นหมอจริงหรือเปล่าทำแท้งให้เธอสิ
Do it! Oh, goodness.
เอาใหม่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Christmas time is once a year.
คลิกซ้ายมาอยู่ ที่ไข่แลนดี้โอ
Every critter holds it dear.
้ นี่หรือเปล่า
Every animal, big or small.
เอ้ยถูกไหมเนี่ย
Christmas
โอ้ยเจ็บเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นะ
I told you that thing isn't a doctor!
บอกแล้วนี่ไม่ใช่หมอ
Brian!
อ่ะอ่า ว่าผมกดตอนนี้นะเว้ย โอ้ผมกดตอนมันนี่นะทำไมมันไปจิ้มขาซ้ายวะเดี๋ยวผมกดอันนี้ไป ข้ามข้าม
Christmas time is once a year. Every critter holds it dear.
เออ
Ow, my balls!
โอ้ยไข่กู้
My balls! My malls!
เออ ห้างไข่
My
ที่ห้าง
favorite shopping malls all close at 5, doctor. Can we please get this over with quickly?
ห้างมันจะปิดตอน อ่ะ กดเอดีตูดแล้วไงก็
Happens once a year. It's once Oh, that's cold. This is about as wide as I can get.
โอ้ย ถึงว่า
Okay,
โอ้
do it. I'm ready. Hear about
ทำเลยทำเลยพร้อมแล้ว
Christmas only comes
คลิกซ้ายค้างเพื่อดูด
once a year.
โอ้ แลนดี้ อุ้ย
Watch the balls.
ระวังไข่ อุ้ยคลิกซ้าย
Oh, balls, balls.
ไข่ขอโทษแลนดี้ ลุงเอ้ ย
Oh, boy.
คลิกขวาโอ้ ได้ปะ
He did it. All right, so he is a real doctor.
เราทำสำเร็จ โอเคเขาเป็นหมอจริง
What the hell?
ๆอะไรวะเนี่ย
Oh, shit, clear the building. The area's been compromised. Get out now.
เคลียร์ที่นี่ ออกไปเลย ลุงหนีเร็ว
You go ahead. Might be a while before I can walk very well.
ไปก่อนเลย <laughs> เดินไม่ค่อยไหวโอเค ดูดไข่ไปแล้วขนาดนั้น
What the hell is that?
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย อุ้ยด้านบนพัง
Diesem Deutschland willst du?
Mathers, where did you find the alien goo?
ไอของเอเลี่ยนอยู่ที่ไหน
Broken vials were in the trash can, sir.
อยู่ในถังขยะครับ
What could have come into contact with it in the trash can of an abortion?
ถังขยะ มันจะมีอะไรกับคลินิก
Oh my God.
ก็
Ich will sie lieben!
อุ้ย ตัวเด็กอ่า
I'm here for you, buddy.
มาช่วยแล้วเพื่อน
God damn it.
โอ้ยเอ้า แหม่ลงมาได้เท่กันไม่ได้น้องบัตเตอร์เรา
Look at that little fella. Are those little babies sucking blood?
ดูเพื่อนตัวนั้น สิ ไอ้พวกนี้มันกินเลือดเหรอ ใช่เพื่อนดูจากท่าก็รู้แล้ว อ้าวชิบหายตบได้ด้วย
I hope we don't get in trouble for this.
คลิกซ้ายโอเค อุ้ย มันคลิกซ้ายรัวๆเลยว่ะทุกคนผมคิดว่ามันกดทีเดียว ไม่รู้ว่ามีกี่ทีกดมั่วเลยเมื่อกี้
Let's see how you like dealing with me.
จัดไป แบะ แบะ บู อะไรวะเนี่ย Life Drain ดูดเลือด แต่กูเลือดเต็ม เบรอ กูจะตายวอมิต โอ้ย มันตีเดี๋ยวบัตเตอร์อีกแล้วครับ Brain Damage
Well, that's not nice.
อุ้ยโอ้โห hardcore จริงครับ hardcore จริง ไม่อยากเล่นแล้ว hardcore โอเค hardcore ต้องคิดอะไรให้ฉลาดกว่าเดิมครับไปครับ เออ เลยขึ้นได้ป่ะเนี่ย โอเค นี่ไงตัวแตก Brain Damage ไม่มีพลาดรอบสอง ขอทดลอง damage หน่อยดิ 1,600
Oh, boy!
เรียบร้อยครับจริงๆเราไม่ ต้องไอ้
What's up with those weird babies?
เด็กพวกนี้มันอะไรวะเนี่ย
We should get this guy to a doctor before it's too late.
แล้วก็แบบเขาตายแล้วเปเตอร์ เอ้าไปไม่ได้วะ ขึ้นไงวะทุกคน นี่แหละอ๋อนี่ไง นี่ไง ขึ้นได้ไงวะ แป๊บนึงนะ เราเปลี่ยนตัวครับเราลองใช้นี่เดี๋ยวครับ คาร์ดแมนครับ ปากกับตูดโอเคได้ครับปากกับตูดท่านนายว่าไงเราก็ว่างั้น อุ้ยเอ้าชิบหายโดนตีก่อนไอ้เหี้ยกัดกันแล้วเนาะก็ตีก่อนแล้วนะเว้ย
I hate you!
อุ้ยสครูชิบหายเอาคันแมนกูตาย เติมสตอมเลยครับเกาะละเหมือนก็เกาะ300ครับ unusual large ด้วยครับใหญ่ผิดปกติโดนกูครับ คาร์แมนหลบไปมัน นี่ไงพันเอสเชี่ยผมลืม อ่าเมจิกมิสไซ อิมมูนอะไรวะลองมาครับ
Magic missile!
อ่ะ มันจะปาติดผิดนะเมื่อกี้ คลิกซ้าย two four in a row โอเคเป็นแนวตรง อันนี้ ทั้งหมดเลยเอาแพ้ออกมันแพ้ไฟครับซอมบี้ แต่มันอยู่รัว โอ้ my god อุ้ย
Nya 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 nya.
อ่ะ
<laughs>
โอ้ยแรงเหมือนกันนะคาร์แมนนะ พอขอบคายเลยนะ แต่มันแบบแค่คาร์แมนมันทุเรศกว่าเฉยมันใช้ถุด หนูตัวเล็กก็ยังจะเอา
They're everywhere. What are they?
อยู่เต็มเลยมาแล้ววะเนี่ย
Damn, those are some pissed off babies.
มันพวกเด็กโกรธ
Oh, no, you didn't. Didn't hurt.
อุ้ยตกใจ
They're killing us!
มันกำลังฆ่าพวกเรา อุ้ย
It's just fetuses. The soldiers will probably waste them.
มันก็เป็นแค่พวกตัวอ่อน พวกสหพวกนี้ไม่ไหวโอ้ยเด็กกำลังแดกหัวกู ทหารมันกากไงวะทุกคนมีปืนแล้วนะ หรือปืนมันแย่กว่าเดิมอีกวะ อุ้ย เทเรต
All right, douchebag, you knew this day would come. Today's the day you sacrifice yourself to save me.
ถึงท้ายนายต้องเสียสละตัวเองไม่ช่วยฉันไม่กูไม่เสียสละ เดินเข้าไปตายแน่ครับตรงนี้ไม่ต้องคิดเลย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย เข้าได้ไหมอะเข้าได้ครับ
Maybe someone with some water can help.
บางทีคนที่มีน้ำอาจจะช่วยได้ ตรงไหนอะ ใครอะ นายมี ปะ
Oh, yes, right away, my lord. Shall I lick your asshole clean while I'm at it?
เหี้ยนี่แม่ง คายเหรอ
You're forgetting your station, Commander Douchebag. I am your king.
อ้าวแม่งไม่รับคำขอเลยครับ ใครวะ จิมมี่เปิดทางมันไม่น่าใช่จิมมี่นะ
A bard is the best choice for any situation, except for this one.
เอาบ้าดิ แซ่เหรอ
Sparky! Here, boy!
อ๋อเรียกหมาโอ้ เชี่ยผมแล้วฉี่อย่างไกล แล้วก็ตดใส่ ตดครับคาบาสเปลกำตด กำตดสิ เอ้าติดแล้ววะ ไม่เป็นไรครับเราย่อตัวลงก่อน ใส่ด้านบนหมดทุกคน มาครับ ไม่มีอะไรเลย โอ้พอพลังเราเยอะแล้วเรากดเริ่มหมุนวนไม่ค่อยถูกแล้ว เอ้ยระเบิดไป อุ้ย ตบ ไส้ค่ะ
I am Stan Marshwalker, brother of wolves and badgers.
แต่มาร์ชวอลเกอร์ What the fuck ปึ๊บ นี่ไง perfect jump ไง เชนครับ เห็นมันเชน AD คลิกซ้าย
Heads up.
คลิกซ้ายนี่ไงตายเลยครับ Brain damage อุ้ยเชี่ยไม่ทันเร็วเกินทุกคน <gasps> อย่า
Yeah.
โอเคไม่มีพลังเอ้ยอย่าตีสแตนนะตีแตนกูตายนะโอเคยังครับ นี่ไง ขอบคุณมากที่ไม่ตีสแตนสแตนกูตายแน่ๆยาวจะหมดแล้วนะ ไม่ใช่ยาขนม เดี๋ยว นี่มันตายจริงป่าวะทุกคน นี่เดี๋ยว A W โดน ปีตัสเหรอ
Attack!
นี่ไงตีมันถูกต้องครับ Whirlwind Blade คลิกซ้ายรัวๆมา
Let's finish this!
นี่ไง
That's enough of that.
เนาะโค้งดาบด้วยสแตนโคตรเท่ แป๊บ แตนไปแล้ว
That's it! That's it! The area is secure!
นี่แหละ ที่ นี่ถูกคุ้มกันแล้ว
Code green! It's not secure!
ปลอดภัย มันไม่ ปลอดภัย
Tell all units the outbreak has been contained!
บอกทุกคนว่า
It's not contained!
การระบาด
What the hell are you talking about?
ถูก พูดอะไร
It's not contained!
มันไม่ถูกกักเอาไว้นายไม่เข้าใจ
Don't understand! Khloe Kardashian was in here this morning.
โคลเอคาราเชียน คนที่มาตอนนี้
She had the biggest abortion I've ever seen!
มันมีการทำแท้งที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมาเลย ไอ้เหี้ยมันทำแท้งใหญ่จริง เรียกชันเดียวกูเลยเคสแตนเลยเคนเฉย โอ้ยน่ากลัวใช่ไหมครับทุกคน มีกรอบไหมเนี่ยมีครับเล่น13,000ตี ตียินเดียด้วยปะ
Are we playing or what?
ไม่เพลย์แล้วครับเราตอนนี้เราโลกนี่ชิบหายแล้วครับยังจะเทิร์นเบรกกันอีกแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตีนี่ก่อนครับ ไอ้บิ๊กเบรนไอ้เฮอร์เมดิงเกอร์นี่ไงฉลาดแล้วเราอะฮะฮะ
Attack!
ตีเลยหมุน หมุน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 หมุ น
Let's finish this!
นี่ไงเอ้าไม่โดนข้างล่างอะ อุ้ย เฮ้ย อย่าโอ้ยมันฮิว โอเค ไม่ได้ละต้องตีอันนี่ก่อนนะ มันฮิวมาเลือดเต็มเลยนะ โหมกแม่งเลย นี่ไง S อุ้ย2,000อยู่นะ damage แรงอยู่ครับ
Ha!
ตีสดๆนี่แหละ โอ้ยโอ้ perfect attack 100 ครั้งทำไมก็
Oh, no, you don't.
โอ้โหไม่ยิว6,000เลยอะ ยิวโคตรแรงครับ ยากนะครับ โอเค เกือบตายครับ ไม่ก็ ตี อือ เปาะ เปาะป้องแป้ง งำ เอดีคลิกซ้ายไปครับ โยนไปให้หมา ไม่พลาดแล้วครับไม่พลาดแล้วครับ เอ้ยอันนี้มันจะฟื้นคืนชีพปะวะ เอ้ยต้น1,800อยู่นะ1,800อยู่นะ เอาจริงๆผมว่าผมตีแม่งแรงกว่าจริงนะเนี่ย ไอเราเนี่ยเอาไปกันละ
Go get him, boy!
อืมทำลายก่อนสายสะดือ
Ah!
เออ1,100อยู่นะแฟน อุ้ย โอ้ เชี่ย โอ้ตายไหมเนี่ย หายแล้ว ขอแรงสุดก่อนตายดูชแบ็ก โอเคไม่มีเหรอไม่ติดเนี่ยโอเค ฮิวฮิวอุ้ยคนมัน hardcore มันยากกันจริงว่ะ ไม่จะไหวครับ
Yeah!
เออ พลาดนิดพลาดหน่อยไม่ได้ เออ ตีแม่งสดๆเงี้ยแหละ เชี่ยหน่อยแล้วเอาสแตนกูตายเลย โอเคมันแพ้อยู่ครับ โอ้ โอเค บิ๊กเบรนอะโคตรห่าเลยมันทำแทงตัวเท่าบ้านเลย อุ้ยเอ้า เอาตีได้ด้วยไหม ตีได้ไหม ยี่ อี มันไส้ตบจำแม่งตบ โอ้ กลับไปหานี่ครับ
I used to be sad, but I found Jesus at the church.
โอเคครับเราทำแท้งเสร็จแล้วนะครับก็ขอจบกับ South Park The Stick of Truth ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม ไอ้พวกหน้านู